ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระพิมพ์หลวงปู่โต๊ะรุ่นอนุสรณ์สร้างโรงเรียน ปีพุทธศักราช 2516 ความเป็นมานั้นเมื่อปีพุทธศักราช 2516 คณะกรรมการจัดหาทุนสร้างโรงเรียน สมเด็จพระญาณสังวร มีพลเอกบุญชัย บำรุงพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกในสมัยนั้น ได้ขอประทานเมตตาอนุญาตจากท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวร เพื่อขอสมณศักดิ์ของท่านเจ้าพระคุณเป็นชื่อโรงเรียนนามว่า โรงเรียนสมเด็จพระญาณสังวร ตั้งอยู่ที่ตำบลดงแคนใหญ่ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาของทางราชการ ท่านเจ้าคุณได้ประทานเมตตาอนุญาต ให้ตามความประสงค์ของคณะกรรมการ ในการนี้คณะกรรมการได้ขออนุญาตหลวงปู่โต๊ะเพื่อจัดสร้างพระเครื่องเพื่อหารายได้ในการสร้างโรงเรียน หลวงปู่ได้เมตตาอนุญาตให้ตามที่ขอ พระเครื่องที่สร้างมี3แบบด้วยกัน คือ 1. พระสมเด็จฐานสิงห์ปางสมาธิ ศิลปะสุโขทัยเนื้อผง 2. พระผงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะหันข้าง และ 3. เหรียญหลวงปู่โต๊ะหันข้าง ด้านหลังของพระสมเด็จพระผงรูปเหมือนและเหรียญหลวงปู่โต๊ะเป็นตาชั่ง อันเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่มีราศีเกิดเดือนตุลาคม หลวงปู่โต๊ะได้ทรงเมตตาปลุกเสกเดี่ยว ให้ถึง 3 วัน คือ 27 ถึง 29 มกราคม ปีพุทธศักราช 2517 มวลสารพระชุดนี้นับว่าวิเศษสุดจะพรรณนาได้ คณะกรรมการได้สรรหามาเป็นเวลานาน เป็นต้นว่า ชนวนพระกิ่ง ปรมานุชิต ชนวนพระกิ่ง สมเด็จพระสังฆราชแพร ผงอิทธิเจหลวงปู่โต๊ะ รวมถึงวัตถุอันเป็นมงคลจากพระอาจารย์ดังๆทั่วประเทศ และที่สำคัญที่สุดคือ กระเบื้องหลังคาโบสถ์พระอุโบสถวัดบวร ซึ่งโอกาสที่จะได้กระเบื้องหลังคาพระอุโบสถวัดบวรนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเป็นพระอุโบสถที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญของชาติ พระมหากษัตริย์หลายพระองค์ก็ได้ทรงผนวดที่วัดนี้ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าหลายองค์ได้มาประทับที่วัดนี้ จึงนับว่าเป็นกระเบื้องที่เป็นของสูงและ มีมูลค่าล้ำเลิศยิ่ง จำนวนการจัดสร้างในแต่ละพิมพ์ไม่ชัดเจน แต่คาดว่าจำนวนการจัดสร้างทุกพิมพ์นั้น พิมพ์ละประมาณ 20,000 องค์
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่